คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในบางช่วงของชีวิต เรามองตัวเองเล็กเกินไป มองข้ามคุณค่าของตัวเอง เหมือนเราเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่ความจริงแล้ว คุณคือบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะในครอบครัว ในสังคม หรือแม้แต่ในเส้นทางของคุณเอง หากคุณไม่เห็นค่าของตัวเอง โลกใบนี้ก็จะไม่สามารถเห็นคุณค่าแท้จริงของคุณได้เช่นกัน คลิปนี้จะพาคุณมองลึกเข้าไปในมุมมองทางจิตวิทยา ที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู แต่เป็นความจริงที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเตือนใจว่า คุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ และคุณไม่ได้ไร้ค่า บทที่ 1 คุณคือแกนกลางของเรื่องราวในชีวิต ลองจินตนาการดู ถ้าวันหนึ่งคุณหายไปจากโลกนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวจะขาดใครสักคนที่คอยเติมเต็มความรัก เพื่อนจะขาดกำลังใจในวันที่ต้องการ ที่ทำงานจะขาดคนหนึ่งคนที่มีบทบาท และแม้แต่สังคมรอบๆคุณจะเสียชิ้นส่วนหนึ่งที่สำคัญไปทันที จิตวิทยามีคำอธิบายว่า ทุกคนมีวงกลมความสัมพันธ์ที่ตนเองอยู่ตรงกลางเสมอ ต่อให้คุณรู้สึกตัวเล็กหรือไม่มีค่า แต่วงกลมนั้นจะสั่นคลอนทันทีถ้าคุณไม่อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีความหมาย คุณคือจุดศูนย์กลางของเครือข่ายชีวิตที่คุณสร้างขึ้นมา การมีอยู่ของคุณอาจเป็นคำตอบที่ใครอีกหลายคนกำลังตามหา ลองมองรอบตัววันนี้ ใครบางคนรอรอยยิ้มของคุณอยู่ การกระทำเล็กๆของคุณ เช่น การฟังคนอื่น การช่วยงานเล็กๆ อาจเปลี่ยนวันแย่ๆของเขาให้กลายเป็นวันดีได้ ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวเอง ลองสังเกตสิ่งที่คุณทำให้คนอื่น นั่นแหละคือหลักฐานว่าคุณสำคัญ ดังนั้นหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสำเนาของใคร คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวจริงที่ขาดไม่ได้ บทที่ 2 คุณคือแรงบันดาลใจที่ไม่รู้ตัว บางครั้งคุณอาจไม่รู้เลยว่า เพียงแค่คุณเป็นคุณ นั่นแหละก็สร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนแล้ว ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณผ่านปัญหายากๆมาได้ คุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่สำหรับคนที่เฝ้าดูอยู่ เขาอาจมองคุณเป็นแบบอย่างของความอดทน และเป็นเหตุผลที่ทำให้เขายังยืนหยัดอยู่ได้ คุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนโดยที่คุณไม่รู้ตัว อย่าประเมินค่าตัวเองต่ำเกินไป ทุกๆการกระทำของคุณไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน อาจกำลังถูกมองเป็นบทเรียน คำพูดกำลังใจที่คุณเคยให้ อาจเป็นพลังที่ช่วยให้ใครบางคนก้าวต่อไป แม้แต่ความพยายามในชีวิตคุณก็เป็นไฟที่จุดประกายให้คนอื่นอยากสู้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าคุณไม่มีค่า เพราะคุณคือพลังเงียบที่กำลังส่งต่อแรงบันดาลใจให้โลกใบนี้ บทที่ 3 คุณคือหลักฐานของการมีอยู่ คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ฉันเกิดมาทำไม จิตวิทยามนุษย์อธิบายว่า มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการความหมายของการมีอยู่ และความจริงก็คือ การที่คุณยังหายใจอยู่ตอนนี้ ก็คือหลักฐานแล้วว่า คุณสำคัญพอที่จะได้อยู่บนโลกนี้ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าตัวเอง เพราะการมีอยู่ของคุณคือการพิสูจน์แล้ว ถ้าวันนี้คุณรู้สึกไร้ค่า ลองคิดว่า โลกนี้จะไม่เหมือนเดิมเลยถ้าคุณไม่อยู่ คุณไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แค่เปลี่ยนโลกเล็กๆ รอบๆคุณก็เพียงพอแล้ว ทุกการตัดสินใจของคุณ ทุกทางเลือกของคุณ คือการสร้างเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยมีใครเดินมาก่อน คุณคือพลังงานชีวิตที่เติมเต็มจักรวาลใบนี้ ไม่มีใครแทนคุณ100%และไม่มีใครจะเป็นคุณได้ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ บทที่ 4 คุณคือของขวัญสำหรับคนรอบข้าง คุณอาจคิดว่าตัวเองธรรมดาเกินไป แต่เชื่อไหมว่าสำหรับใครบางคน แค่การมีคุณอยู่ก็เป็นของขวัญล้ำค่าแล้ว เด็กเล็กๆ รู้สึกปลอดภัยเมื่อมีพ่อแม่ เพื่อนบางคนยิ้มออกได้เพราะได้คุยกับคุณ หรือแม้แต่คนที่คุณไม่รู้จักดี เขาอาจรู้สึกดีขึ้นแค่ได้ฟังคำพูดเล็กๆจากคุณ อย่าดูถูกการมีอยู่ของคุณ เพราะคุณคือของขวัญที่เปลี่ยนโลกของใครบางคนให้สว่างขึ้น การแสดงความห่วงใยเล็กน้อยอาจกลายเป็นเหตุผลที่ใครสักคนเลือกจะไม่ยอมแพ้ คำพูดสั้นๆของคุณอาจเป็นกำลังใจที่เขาตามหามานาน แม้แต่การเงียบฟังใครสักคนก็อาจเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในเวลานั้น ดังนั้นหยุดคิดว่าคุณไม่มีค่า และจงตระหนักว่า คุณคือของขวัญที่ใครบางคนภาวนาให้ได้เจอ บทที่ 5 คุณคือผู้สร้างความหมายให้ชีวิตตัวเอง หลายครั้งเรามักปล่อยให้โลกภายนอกเป็นตัวตัดสินคุณค่าเรา แต่ความจริงก็คือ ไม่มีใครมีสิทธิ์มากำหนดชีวิตคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง คุณคือคนที่สามารถสร้างความหมายให้ชีวิตตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง ไม่ว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไร สุดท้ายแล้ว คุณเท่านั้นที่เลือกได้ว่าจะนิยามตัวเองแบบไหน อย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่น ดังกว่าเสียงหัวใจของคุณ คุณกำหนดชีวิตคุณเอง คุณคือผู้เลือกความหมาย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร ขยายความ การใช้จริง เขียนบันทึกสั้นๆ ทุกวันว่าวันนี้คุณได้ทำสิ่งเล็กๆ อะไรที่มีความหมาย เลือกคำที่อยากให้คนจดจำคุณ แล้วใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคำนั้น ย้ำกับตัวเองเสมอว่า ฉันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่คนอื่นบอก แต่ฉันคือการเดินทางที่ฉันเลือกเอง บทที่ 6 คุณคือผู้เปลี่ยนอนาคตของตัวเอง จิตวิทยาอธิบายว่า สิ่งที่เราคิดและทำในปัจจุบันจะกำหนดภาพอนาคตที่เรากำลังเดินไปเจอ ดังนั้นอย่าบอกว่าคุณไม่มีอำนาจ เพราะคุณคือผู้กำหนดอนาคตตัวเองเสมอ แม้คุณจะเคยผิดพลาด แม้คุณจะเคยล้มเหลว นั่นไม่ใช่ตราประทับตลอดชีวิต แต่เป็นทางแยกที่บอกคุณว่ายังมีโอกาสอีกนับครั้งไม่ถ้วน อย่าติดอยู่กับอดีตที่แก้ไม่ได้ จงใช้วันนี้สร้างอนาคตที่คุณเลือกได้ อดีตไม่ใช่โซ่ตรวน วันนี้คือพลังของคุณ อนาคตเริ่มที่การตัดสินใจเล็กๆ ตอนนี้ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย ให้ถามตัวเองว่า การกระทำนี้จะพาฉันไปยังอนาคตแบบที่อยากได้หรือเปล่า เขียนเป้าหมายเล็กๆ ลงในสมุด แล้วลงมือทำเพียงหนึ่งอย่างต่อวัน ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณเลือกวันนี้กำลังสะสมพลังไปสร้างภาพใหญ่ในอนาคต บทที่ 7 คุณคือพลังงานที่ส่งผลต่อโลก สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพูด ไม่เคยหายไปไหน แต่จะกระจายออกไปเหมือนคลื่นน้ำที่กระทบผิวน้ำ การยิ้มให้ใครสักคน อาจทำให้เขาใจดีขึ้นกับคนต่อไป การช่วยเหลือเล็กน้อย อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนทำความดีต่อ แม้แต่ความเมตตาของคุณก็อาจย้อนกลับมาสร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิตคุณเอง ทุกสิ่งที่คุณทำคือคลื่นที่เปลี่ยนโลกใบนี้ คุณส่งผลต่อโลกเสมอ ไม่มีสิ่งใดเล็กน้อยเกินไป พลังของคุณกำลังเดินทาง เริ่มต้นวันด้วยการส่งพลังบวกเล็กๆ เช่น รอยยิ้ม หรือคำขอบคุณ สังเกตว่าการกระทำของคุณส่งผลต่ออารมณ์คนรอบตัวอย่างไร แล้วเลือกที่จะสร้างคลื่นบวก เมื่อคุณให้พลังบวก โลกก็จะส่งพลังบวกกลับมาหาคุณเสมอ บทที่ 8 คุณคือผู้รักษาหัวใจของตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงวิจารณ์ และความคาดหวังจากคนรอบตัว มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปกป้องหัวใจคุณได้ คือคุณเอง อย่ามอบกุญแจหัวใจให้ใครมาทำร้ายหรือบงการ จงเรียนรู้ที่จะรัก ดูแล และให้อภัยตัวเองก่อนใคร หากคุณไม่รักตัวเอง โลกก็จะยากที่จะมอบความรักแท้จริงให้คุณ คุณคือผู้ปกป้องหัวใจตัวเอง อย่าปล่อยให้ใครมาลบคุณค่าในใจคุณ ความรักเริ่มที่ตัวคุณเสมอ ฝึกพูดกับตัวเองในกระจกทุกเช้า ฉันมีค่าและฉันสมควรได้รับความรัก อย่าฝืนทำเพื่อเอาใจทุกคน เพราะคุณไม่จำเป็นต้องถูกชอบโดยทุกคน ให้อภัยความผิดพลาดของตัวเอง เพราะทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ บทที่ 9 คุณคือครูที่ดีที่สุดของชีวิต คุณอาจไม่เคยสังเกตว่า คนที่สอนคุณเก่งที่สุด ไม่ใช่หนังสือ ไม่ใช่คนอื่น แต่คือประสบการณ์ชีวิตของคุณเอง ทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกความเจ็บปวดคือครู และทุกความสำเร็จคือรางวัลที่คุณสอนตัวเองให้ก้าวมาไกลขนาดนี้ อย่ากลัวการล้ม เพราะทุกครั้งที่ล้ม คุณกำลังเรียนรู้วิธีลุกขึ้นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ความผิดพลาดคือครู ทุกบาดแผลคือบทเรียน คุณเรียนรู้จากตัวเองได้เสมอ เมื่อเกิดปัญหา อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน จดบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ต่างๆ ไว้เพื่อเป็นเข็มทิศในอนาคต ย้ำกับตัวเองว่า ทุกก้าวไม่ว่าจะถูกหรือผิด ล้วนพาคุณไปข้างหน้าเสมอ บทที่ 10 คุณคือเพื่อนแท้ของตัวเอง หลายครั้งเรามองหาคนเข้าใจ แต่ลืมไปว่า คนที่อยู่กับเราตลอดชีวิต ไม่เคยห่างไปไหนเลย ก็คือตัวเราเอง จงเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่ทอดทิ้งตัวเอง จงอยู่ข้างตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใคร และจงให้กำลังใจตัวเองเหมือนที่คุณให้กับคนอื่น อย่ารอใครมาอยู่ข้างคุณ เพราะคุณคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งคุณเลย คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ อยู่ข้างตัวเองเสมอ กำลังใจที่แท้จริงเริ่มที่ตัวคุณ เวลาท้อให้พูดกับตัวเองเหมือนกำลังปลอบเพื่อนคนหนึ่ง ให้เวลากับตัวเอง เช่น ทำสิ่งที่ชอบ พักผ่อนบ้าง อย่ากดดันเกินไป เมื่อคุณรู้จักอยู่เป็นเพื่อนกับตัวเองได้ คุณก็จะไม่เหงาแม้อยู่ลำพัง บทที่ 12 คุณคือผู้สร้างความสุขเล็กๆ ทุกวัน หลายคนรอความสุขก้อนใหญ่ แต่ลืมไปว่า ความสุขจริงๆ ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่คุณเลือกสร้างทุกวัน การดื่มกาแฟอุ่นๆ ตอนเช้า การได้ยิ้มให้ตัวเองในกระจก การได้พูดคำว่าขอบคุณกับสิ่งเล็กๆ รอบตัว ทุกสิ่งนี้คือการบอกตัวเองว่า ฉันมีความสุขได้ โดยไม่ต้องรอสิ่งยิ่งใหญ่ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่คือสิ่งที่คุณเลือกสร้างในทุกลมหายใจ ความสุขอยู่ตรงนี้ คุณเลือกยิ้มได้ทุกวัน เล็กแต่มีความหมาย เขียน3สิ่งที่ฉันขอบคุณทุกคืนก่อนนอน ฝึกหายใจลึกๆ1นาที แล้วบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้คือของขวัญ สร้างกิจวัตรง่ายๆที่ทำให้คุณยิ้ม เช่น ฟังเพลงโปรด เดินเล่น หรือกินของที่ชอบ บทที่ 13 คุณคือผู้พิสูจน์ว่าความพยายามไม่เคยสูญเปล่า ทุกหยาดเหงื่อ ทุกนาทีที่คุณเคยเหนื่อย ไม่เคยไร้ค่า เพราะมันกำลังสั่งสมเป็นพลังที่สร้างตัวตนของคุณขึ้นมา ความพยายามอาจไม่ให้ผลทันที แต่ทุกครั้งที่คุณก้าวไปข้างหน้า มันคือหลักฐานว่าคุณไม่ยอมแพ้ ความพยายามของคุณไม่มีวันสูญเปล่า มันกำลังปั้นคุณให้แข็งแกร่งกว่าที่เคย ทุกก้าวคือชัยชนะเล็กๆ ความพยายามไม่เคยหายไป คุณกำลังเติบโตเสมอ เวลาท้อให้นึกถึงระยะทางที่คุณเดินมาแล้ว ไม่ใช่ระยะที่ยังเหลืออยู่ ใช้สมุดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ เพื่อย้ำว่าคุณก้าวมาไกลเพียงใด บอกตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะทำได้มากกว่าที่ฉันคิด บทที่ 14 คุณคือผู้กำหนดคุณค่าของตัวเอง บ่อยครั้งเราปล่อยให้สายตาคนอื่นมาตัดสินคุณค่าเรา จนลืมไปว่า คุณค่าที่แท้จริง เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมองเห็นในตัวเอง ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ก็เหมือนคุณเอากุญแจชีวิตไปฝากไว้ในมือคนอื่น ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวเอง โลกก็จะไม่สามารถเห็นคุณค่าแท้จริงของคุณได้เช่นกัน คุณค่าของคุณเริ่มที่คุณ อย่าให้ใครมาตีราคาชีวิตคุณ คุณเท่านั้นที่กำหนดตัวเองได้ เขียนข้อดี 5 ข้อของตัวเอง แล้วอ่านซ้ำทุกเช้า หยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีเส้นทางเฉพาะตัว ย้ำกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องการการอนุมัติจากใครเพื่อมีคุณค่า บทที่ 15 คุณคือผู้กล้าลุกขึ้นใหม่เสมอ ชีวิตไม่ใช่เส้นทางราบเรียบ ทุกคนล้วนต้องล้มบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่สิ่งที่แยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้ คือความกล้าที่จะลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง อย่ากลัวการเริ่มต้นอีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้น คุณแข็งแกร่งกว่าที่เคย การล้มไม่ทำให้คุณแพ้ แต่การไม่ลุกขึ้นต่างหากที่ทำให้คุณหยุดเดิน ล้มได้แต่ต้องลุกเสมอ ความกล้าคือชัยชนะ ทุกการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสใหม่ มองความล้มเหลวเป็นครูไม่ใช่คำพิพากษา เขียนสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากการล้มแต่ละครั้ง เพื่อเป็นแผนใหม่ในอนาคต ใช้ประโยคสั้นๆ ย้ำตัวเองว่า ฉันไม่ล้มเหลว ฉันแค่เรียนรู้ บทที่ 15 คุณคือแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า หลายครั้งเรามัวแต่รอแรงบันดาลใจจากคนอื่น จนลืมว่า แรงผลักดันที่แท้จริงอยู่ในใจของคุณเอง คุณคือคนเดียวที่อยู่กับความฝัน ความเจ็บ และความหวังของคุณตลอดเวลา ไม่มีใครรู้จักหัวใจคุณดีเท่าคุณเอง แรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากข้างในตัวคุณเอง คุณคือแรงผลักดันของคุณเอง อย่ารอใครมาให้ไฟ จงเป็นไฟของตัวเอง พลังอยู่ในมือคุณ สร้างประโยคพลังใจของคุณเอง แล้วท่องทุกเช้า เช่น วันนี้ฉันก้าวไปข้างหน้า หยุดรอคอยคำชม เพราะทุกการกระทำของคุณคือรางวัลในตัวเองแล้ว ตั้งเป้าหมายเล็กๆ รายวัน เพื่อสร้างแรงผลักดันต่อเนื่อง บทที่ 17 คุณคือผู้เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เริ่มจากความคิดทั้งนั้น ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ การลงมือทำคือการรดน้ำ และความจริงที่คุณเห็นในวันนี้ คือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณคิดเมื่อวาน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อความคิดของคุณเปลี่ยนก่อน คิดดีเท่ากับชีวิตดี คิดแค่ก้าวแรก สิ่งที่คุณเชื่อคือสิ่งที่คุณจะเป็น เริ่มต้นวันด้วยการเขียนความคิดบวกหนึ่งอย่างที่คุณจะโฟกัส เมื่อความคิดลบเข้ามา ให้ถามว่า ความคิดนี้ช่วยฉันจริงไหม สร้างสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคำพูด และคนที่เสริมพลังบวก บทที่ 18 คุณคือผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ หลายคนคิดว่าการเปลี่ยนโลกต้องทำสิ่งใหญ่โต แต่ความจริงคือ การเปลี่ยนเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน จะสะสมจนกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ รอยยิ้มที่คุณให้ คำพูดดีๆ ที่คุณพูด การช่วยเหลือเล็กน้อยที่คุณทำ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของใครบางคน ความยิ่งใหญ่เริ่มจากการลงมือเล็กๆ ซ้ำทุกวัน เล็กแต่ไม่เล็ก สิ่งเล็กสร้างผลใหญ่ เปลี่ยนทีละก้าว ตั้งเป้าทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีทุกวัน เช่น ทักทายคนแปลกหน้า ขอบคุณพนักงาน เลือกทำสิ่งเดียวให้ต่อเนื่อง เช่น อ่านวันละหน้า ออกกำลังกายวันละ 5 นาที อย่าดูถูกความพยายามเล็กๆ เพราะนั่นคือสะพานไปสู่ความสำเร็จใหญ่ บทที่ 19 คุณคือผู้พิสูจน์ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยคนที่ถูกบอกว่าทำไม่ได้ แต่เขาเลือกพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณไม่ยอมแพ้ และคุณก็เช่นกัน ทุกความฝันของคุณอาจดูไกลในสายตาคนอื่น แต่สำหรับคุณมันคือเส้นทางที่คุณสามารถเดินได้จริง ไม่มีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มีแต่ที่ยังไม่ได้ลงมือทำ เป็นไปได้เสมอ ขีดจำกัดอยู่ที่ใจคุณ ถ้าคุณเชื่อ คุณก็ทำได้ ขยายความการใช้จริง เมื่อเจออุปสรรคให้ถามว่า ฉันจะหาทางได้ยังไง แทนที่จะถามว่าทำไมมันยาก มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจ ว่าเขาทำได้ ฉันก็ทำได้ ฝึกทำสิ่งเล็กๆ ที่เคยคิดว่าทำไม่ได้ เพื่อพิสูจน์กับตัวเองทีละขั้น บทที่ 20 คุณคือทุกสิ่งที่คุณเชื่อว่าทำได้ บทสุดท้ายนี้เราจะสรุปทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ตลอดทั้งเรื่อง คุณคือ บุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ แรงบันดาลใจที่ไม่รู้ตัว หลักฐานของการมีอยู่ ของขวัญสำหรับคนรอบตัว ผู้สร้างความหมายให้ชีวิตตัวเอง ผู้กล้าลุกขึ้นใหม่และผู้ผลักดัน สิ่งที่คุณเชื่อในใจ คุณจะสร้างมันขึ้นมาได้จริง เพราะคุณคือผู้กำหนดเส้นทางชีวิตตัวเอง คุณไม่ใช่เพียงผู้รอดชีวิต แต่คุณคือผู้สร้างโลกของตัวเอง เชื่อในตัวเอง คุณคือพลังของตัวเอง ทุกสิ่งเริ่มต้นจากคุณ จงตระหนักทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาว่าการมีอยู่ของคุณมีค่า ลงมือทำสิ่งเล็กๆทุกวันเพื่อสร้างโลกที่คุณต้องการ อย่ารอใครมาให้ความหมาย เพราะคุณคือผู้ให้ความหมายชีวิตตัวเอง บทสรุป คุณคือบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ หากสรุปใจความทั้งหมด ชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ ทุกการกระทำ ทุกความคิด ทุกความพยายาม ทุกความรักและความเมตตาที่คุณให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ล้วนมีผลต่อโลกใบนี้ คุณคือบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณสำคัญ จงรู้ตัวเองว่า คุณคือความสำคัญที่โลกต้องมี คุณมีค่า คุณมีพลัง โลกต้องการคุณ คำแนะนำการใช้ชีวิตต่อจากนี้ เริ่มต้นเช้าใหม่ด้วยความเชื่อในตัวเอง มองทุกความล้มเหลวเป็นบทเรียน สร้างความสุขเล็กๆทุกวัน ให้รักและเมตตาแก่ตัวเองและผู้อื่น จำไว้เสมอว่า คุณคือผู้สร้างความหมายชีวิตของคุณเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าชีวิตของคุณมีค่าแค่ไหน วันนี้เราจะย้ำให้คุณรู้ว่า คุณคือบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรค ความล้มเหลว หรือความผิดหวัง ความจริงก็คือ คุณมีค่าและโลกใบนี้ต้องการคุณ ทุกการกระทำเล็กๆ ทุกความคิด ทุกการยิ้ม ทุกการช่วยเหลือ ล้วนสร้างผลกระทบและแรงบันดาลใจให้ตัวเองและคนรอบข้างจำไว้เสมอว่า คุณคือแรงผลักดันของตัวเอง ความพยายามของคุณไม่เคยสูญเปล่า คุณคือของขวัญเล็กๆสำหรับคนอื่น หากได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Mind Set Well พลังความคิดใหม่ เพื่อรับคลิปแนวจิตวิทยาและแรงบันดาลใจชีวิตใหม่ๆ กดไลก์และแชร์เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบตัวคุณ